ข้าวหมากค่ะ เป็นของดีของไทยค่ะ ที่รัฐบาลผลักดันอาหารหมักดองของไทย ซึ่งเป็นแหล่งโปรไบโอติกนะคะ ในอาหารนะคะ ไปสู่ตลาดระดับโลก หนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลาง gastronomy และก็ wellness tourism ค่ะ นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพิ่นก็บอกค่ะว่ารัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดโครงการเพื่อประกาศศักยภาพของอาหารหมักดองไทย ให้เป็นที่ฮู้จักในระดับสากล ซึ่งอาหารเป็นหนึ่งใน Soft Power หลักของไทยนะคะ อาหารไทยเนี่ยบ่ได้เป็นแค่อาหาร แต่ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน และก็เป็นทุนวัฒนธรรมที่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาลค่ะ โดยเฉพาะเมนูข้าวหมากไทยค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านที่อุดมด้วยจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพ และก็สะท้อนวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย เป็น functional food นะคะ ที่มีรากฐานทางวัฒนธรรม และก็ศักยภาพทางสุขภาพ ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คนยุคใหม่อย่างลงโตค่ะ ซึ่งนายอนุกูลเพิ่นก็บอกค่ะว่าปัจจุบันนี้มีงานวิจัยหลายฉบับค่ะ ทั้งในและก็ต่างประเทศที่แสดงให้เห็นว่าสุขภาพลำไส้มีความสัมพันธ์กับสุขภาพจิตนำนะคะ ก็เชื่อว่าข้าวหมากไทยเนี่ยจะสามารถก้าวไปไกลกว่าที่เคยนะคะ ในฐานะของ functional food ที่มีรากฐานทางวัฒนธรรม และก็ศักยภาพทางสุขภาพ ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของผู้คนยุคใหม่ และก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่สิเฮ็ดให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของ gastronomy and wellness tourism หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงอาหารและสุขภาพค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นเทรนด์ที่สำคัญของโลก และก็ซ่อยยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยผ่าน Soft Power ได้อย่างเป็นรูปธรรมอีกทางหนึ่งนำค่ะ